ค่ะก็คือสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ ตอนนี้มีรายงานว่าระดับน้ำลดลงต่อเนื่องจนเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ เราจะไปติดตามกับคุณปัถย์เสรีรักษ์ค่ะ รายงานสดจากจังหวัดสุโขทัย คุณปัถย์เชิญค่ะ
ครับสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยขณะนี้นะครับค่อยๆดีขึ้นตามลำดับครับโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับยังคงถูกน้ำท่วมอยู่นะครับขณะเดียวกันนะครับพื้นที่ในหลายพื้นที่ขณะนี้นะครับ สถานการณ์เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับ น้ำจากคลองแม่ลำพันธ์ที่เชื่อมจากทุ่งทะเลหลวงนะครับยังคงไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำในตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองสุโขทัยครับ แม้ว่าหลายจุดนะครับระดับน้ำจะค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่องจนเกือบจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับแต่บางจุดที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับยังคงมีน้ำท่วมสูงอยู่ครับ ชาวตำบลบ้านกล้วยบอกนะครับว่าได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้เป็นอย่างมากครับข้าวของเครื่องใช้นะครับลอยไปกับน้ำซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นปีที่หนักที่สุดครับชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่คาดคิดว่าจะมีน้ำจำนวนมหาศาลนะครับที่ไหลบ่าเข้ามาท่วมในพื้นที่ แม้ว่าจะมีแก้มลิงคอยรับน้ำอยู่แล้วนะครับเพราะที่ผ่านมาประสบปัญหาภัยแล้งมาโดยตลอดจึงอยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เราก็ต้องรับมือกันไปอย่างนี้เราไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็สู้กันไปแล้วแต่ หน่วยเหนือทั้งหน่วยข้าราชการเนี่ย ทางรัฐบาลจะมีความสงเคราะห์ยังไงทำยังไงทำให้ พวกเราประชาชนที่เดือดร้อนอยู่ในขนาดนี้พอจะช่วยเหลือพวกเราได้บ้างอย่างไรฉะนั้นเราต้องขอ ทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยลงมาสำรวจแล้วดูความเสียหายของประชาชนอีกทีนะครับนะฮะ
โดยข้อมูลจากจิสด้านะครับระบุนะครับว่าพบพื้นที่น้ำท่วมบริเวณอำเภอเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยนะครับกว่า 76,000 ไร่ครับส่วนใหญ่กระจายอยู่ในพื้นที่เกษตรกรรมที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับบ้านเรือนประชาชนและบริเวณริมลำน้ำสายหลักและลำน้ำย่อยนะครับรวมถึงเส้นทางการจราจร โดยมวลน้ำเหล่านี้นะครับจะมุ่งหน้าสู่ทุ่งรับน้ำที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกเพื่อชะลอการไหลของน้ำก่อนจะผันลงสู่แม่น้ำต่อไปครับซึ่งปัจจุบันนะครับจังหวัดสุโขทัยมีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วกว่า 375,000 ไร่ครับ ครับสำหรับเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้นะครับจังหวัดสุโขทัยได้รับผลกระทบกว่า 9 อำเภอนะครับซึ่งมีประชาชนนะครับได้รับผลกระทบไปแล้วกว่า 37,000 คนหรือกว่า 7,000 ครัวเรือนนะครับทำให้ขณะนี้นะครับหลายหน่วยงานยังคงระดมกำลัง เข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณปัถย์ค่ะ